สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถสวยๆเหมือนเดิมครับ วันนี้เอา พี พี วี นะครับ ตัวท็อปออปชั่นเต็มๆให้ดูนะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที เลยนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ได้มาเป็นสีดำนะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ เป็น พี พี วี นะครับ ซึ่งเป็นรถครอบครัวขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ ดัดแปลงมาจากพวกกระบะนะครับทำให้เครื่องยนต์แรงนะครับ แต่ว่าได้ความนั่งสบายนะครับ ขับขี่นุ่มนวลของพวก พี พี วี เอส ยู วี มาด้วยนะครับ ก็สวยมากๆ คันนี้สีดำนะครับ คันนี้เราขายที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้ารถสวยนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับลูกค้า คันนี้คือรถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพอีกคันหนึ่งที่เอาเข้ามานะครับ สวยมากๆ คันนี้ออปชั่นแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ เริ่มจากไฟหน้าของเขานะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight มาให้ กระจังหน้าอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Mitsubishi แบบสวยๆด้วยนะครับ ด้านหน้าจะเห็นเป็น park sensor แบบนี้นะครับ เขามีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะ ค่ายอื่นไม่ค่อยให้นะครับ แต่ว่า Mitsubishi Pajero เขาให้มานะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน และยังมีกล้องรอบคันด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่ะต่อไปไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้าให้มาแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นสีออก silver นะครับ ตัดกับสีดำนี่ดูสวยมากๆนะครับ ทรงเขามาดูด้านข้างกันบ้าง ทรงเขา พี พี วี นะครับ ก็คือจะเป็นรถประมาณนี้นะครับ ทรงแบบนี้เลย สวยมาก ดูใหญ่นะครับ ก็คือดูนั่งสบายแน่นอนนะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งสำหรับคันนี้นะครับ สีสวยสีเสมอกันรอบคันเลยนะครับ เพราะว่ารถของเราเนี่ยค่อนข้างจะเอารถที่เดิมๆเข้ามานะครับ เก็บงานก็เก็บงานเล็กน้อย พวกสะเก็ดหินอะไรนิดหน่อยนะครับ เรื่องประวัตินี่ไว้ใจได้ ชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำรับรองว่าไม่มีนะครับลูกค้านะ เพราะเราคัดกันมาจริงๆกว่าจะได้แต่ละคันนะครับ มาด้านข้างแม็กของเขาเป็นแม็กสี two-tone แบบนี้เลยนะครับ สวยๆสภาพดีเลยแม็กก็แม็กปีใหม่เออยางก็ยางปีใหม่ๆด้วยนะครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ มาด้านข้างของเขากระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มีระบบ บี เอส เอ็ม ด้วยคือแจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะครับ ออปชั่นเต็มจริง และด้านล่างนะลูกค้านี่ด้านล่างของเขานะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้องรอบคันด้วย ไม่ใช่แค่กล้องส่องถอยนะครับ มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ ดีไซน์ก็สวยมากๆ ออปชั่นก็จัดเต็มนะครับ มือจับของเขาเป็นระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะด้วยนะครับ ลูกค้านะ แล้วก็นี่แต่งแถบโครเมียมมาแบบนี้นะครับ ยาวไปถึงตัวด้านหลังเลย ราวแหลกด้านบนมีให้นะครับ ตัวเหยียบจับด้านล่างก็มีให้ เขาเรียกว่าตัวบันไดเลื่อน บันไดขึ้น บันไดเหยียบ บันไดเลื่อนซะแล้ว บันไดเหยียบขึ้นก็มีให้นะครับ ลูกค้านะ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ แบบสมรรถนะแรงๆแบบนี้นะครับ ปาเจโร่นะ ด้านหลังเหมือนกันนะ มี สปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะครับ แล้วก็ดวงไฟอย่างสวยนะ เป็นดีไซน์ที่เป็น เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ดวงไฟ จากด้านข้างไล่ขึ้นมาแบบนี้ไปถึงด้านข้างนะครับ สวยเลยนะครับลูกค้า แล้วก็มีอย่างที่ผมบอกไปเซ็นเซอร์รอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยเยอะมากเลยนะลูกค้า แค่ด้านหลังเนี่ยก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วนะครับ มีด้านหน้าอีก สี่ จุดเป็น สิบ นะครับ มีกล้องข้างอีก สอง นะลูกค้า เยอะมากจริงๆนะครับ สวยจัดเลยคันนี้นะครับ กล้องส่องถอยมีครบนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึง นี่ ฟึบเปิดมา นี่แบบนี้คือสวยมากๆ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง แบบนี้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าสองตอนนะ ตอนกลางสาม แล้วก็ด้านหลังอีกสอง เบาะพวกนี้ลูกค้าสามารถพับได้แบบว่าชิวๆอ่ะ มันพับได้เลยนะครับ ลูกค้าก็คือยกไปแล้วก็กดพับได้เลยนะ แบบนี้จริงๆไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะยกไปด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับนะก็คือสามารถพับเก็บของอะไรได้อย่างมากมายเลยนะครับ ลูกค้า นะ ตอนกลางก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะ ค่อนข้างอเนกประสงค์สำหรับ รถ พี พี วี ของเรานะครับ Pajero คันนี้นะครับในราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับลูกค้าและรถของเรานะครับคัดสวัสดิ์คัดประวัติคัดสภาพมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าได้รถสวยคุณภาพดีไม่มีชนหนักจนนานพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะจองรถคันนี้นะครับ ง่ายๆเลยลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะโทรติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้มานะครับ ส่งมาที่ แอท ไซน์ RegentHome Car นะครับ ไลน์ Official ของเราก็ได้นะครับนะด้านนอกคือสวยครบมากๆ ออปชันคือเต็มมากๆ เดี๋ยวไปดูออปชันด้านในแล้วก็ความสวยงามด้านในด้วยครับในของคันนี้นะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็เป็นโทนสีดำเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนังสวยมากๆ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ลูกค้าเป็นคู่หน้าปะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ ลูกค้านะ ก็ ปรับได้แปดทิศทางด้วยนะครับ แล้วก็นี่เวลาขึ้นก็ขึ้นง่ายเลยนะครับ มีที่เหยียบมีที่จับนะครับ ขึ้นง่ายขึ้นสบายนะ ตัวนี้ก็เป็น push start แล้วนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม นี่ สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้า ออปชันเขาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนแล้วกันนะครับ พวงมาลัยของเขาเป็น multifunction นะครับ มี cruise control มีอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มี paddle shift มาให้ด้วยลูกค้าสามารถทดเกียร์ขับมันๆได้เลยนะครับ คันนี้ไมล์แค่แสนหนึ่งเท่านั้นลูกค้านะ ก็ จากปีรถกับเลขไมล์เนี่ยก็คือใช้เฉลี่ยมาประมาณ สองหมื่นกิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น นะครับ ตัวนี้ตัวหน้าจอของจริงๆของเขาอะถ้าดูเนี่ยมันจะมี map ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว memory card เนี่ยเราถอดเก็บไว้นะครับ เพราะว่า memory card เนี่ยเป็นเป็นส่วนที่ สำคัญนะครับ เราต้องเก็บไว้นะ เวลาไปทำสีไปเดี๋ยวมันจะหายได้นะครับ ก็เก็บไว้นะครับ แต่ตัวนี้มี map ด้วยนะครับ แล้วก็นี่แน่นอน มีกล้องส่องถอยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ด้วยนะครับ ลูกค้านะครับ สวยแจ่มสวยแจ่มเลยนะครับ ลูกค้านะ แอร์ต่างๆ แน่นอนว่าเย็นนะ เย็นแน่นอน นี่ปรับแยกซ้ายขวาด้วยสำหรับตัวแอร์นะครับนะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะครับ มีบวกและลบทดเกียร์ได้นะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แบบนี้ด้วยนะลูกค้าครับ สภาพสวยมากดีมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นะ แล้วก็ พวกมัลติมีเดียต่างๆนะ เชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรบลูทูธได้หมดเลยนะครับ ก็ออปชันเขาเต็มจริงๆสำหรับคันนี้นะครับ ไฟด้านบนก็ติดนะ ใช้งานได้ปกตินะ นี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็สภาพด้านบนลูกค้าดูได้เลยนะสวยมากนะครับ สภาพดีจริง นะครับ กระจกมีครบนะครับ คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อทีเดียวครบจบได้เลยนะครับ นะเพราะว่า Mitsubishi เนี่ยสำหรับ พี พี วี แล้วนะครับ ผมว่าเขาไม่ใช่แบรนด์รองอีกต่อไปแล้วนะสำหรับ Pajero นะครับเขาถือว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์หนึ่งเลยนะลูกค้า ด้านหน้าสวยครบมากเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้วยครับ นะครับ ก็เป็นเบาะนะครับ นั่งได้สามที่นั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูสภาพดีนิ่มสบายมากๆนะ มีตัวที่พักแขนด้วยนะครับ แต่ถ้ามีนั่งสามคนก็คือพับขึ้นไปนะครับ ก็คือสวยมากลูกค้าเบาะสภาพดีแล้วก็นิ่มจริงๆนะครับ ตรงด้านหลังเขาจะมีตัวนี้ด้วยนะ เป็นตัวหน้าจอนะครับ สามารถใส่แผ่นซีดีอะไรได้ด้วยนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ ตัวด้านหลังก็จะมีแอร์แล้วก็มีไฟด้วยนี่แอร์ปรับระดับตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มีแอร์ราวจากทั้งสองด้าน ด้านหลังก็จะมีอีกสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคันนี้นะลูกค้า เย็นสบายทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับนะไม่ว่าจะนั่งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เย็นสบายทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับ ตัวด้านหลังตัวนี้นะครับเขาเป็นเจ็ดที่นั่ง ด้วยความที่เขาเป็นเจ็ดที่นั่งเนี่ยเขาก็จะสามารถพับได้นะครับ พับเพื่อขึ้นไปข้างหลังได้นะครับ ก็ ปาเจโร่เนี่ยเป็น พี พี วี ขนาดเจ็ดที่นั่ง ซึ่งบอกก่อนว่านั่งสบายแน่นอนนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ บางตัวเนี่ย ถ้านั่งไม่สบายจริงๆเนี่ยเข่าแทบจะชันขึ้นเลย แต่ตัวเนี้ยนั่งได้แบบว่าสบายเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองพับเดี๋ยวพี่นั่งขึ้นไปนั่งให้ดูเดี๋ยวพับตัวนี้ให้หน่อยครับ นั่งสบายเหมือนกันนะ คือเข่ามันจะไม่ได้ชันแบบว่าขึ้นมาติดอกนะครับ มันก็น่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ นะดูดินะครับลูกค้า แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็มีเอ็งมีแอร์แบบนี้นะ นี่เปิดได้เลยนะครับ แอร์จะทั้งสองข้างแบบนี้ นะ ปรับเข้าหาตัวได้นะครับ คือครบเลยซื้อทีเดียวคือจบนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้านะ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่น เดี๋ยวเราไปคุยกันหน้ารถครับ สำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับโปรโมชั่นเราเยอะแยะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลูกค้าได้รับส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับหรือจะเป็นเงินกลับบ้านก็ได้นะครับโปรต่อไปก็คือโปรช่วยผ่อนนะครับช่วยผ่อนลูกค้าสูงสุด สอง ปีงวดละพันช่วยไปเลยนะครับลูกค้าก็จะผ่อนถูกลงนะครับลูกค้าภาษีพรบนะครับของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีประกันเกียร์เครื่องยนต์แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนเพิ่มให้อีกหนึ่งปีนะครับลูกค้าครับครบจบที่คันเดียวเลย Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับถ้าใครสนใจนะครับมีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลยนะครับเมื่อลูกค้าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าลูกค้านะครับจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ แอส ไอ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะถ้าลูกค้าชอบรถมือสองสวยสภาพดีคัดเกรดคัดคุณภาพให้นะครับก็ต้องที่ RegentHome Car เลยนะครับคันหน้าจะเป็นรุ่นไหนคันไหนนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ